ต่อให้แบบว่าบางทีแบบว่าบางที่รักพูดอะไรที่แบบเขารู้สึกว่า น้อยใจเดี๋ยวร้องไห้เขาจะเป็นคนเส้นเออเขาเป็นบ่อยแต่แบบ
อืม <laughs> อืม
เขาก็ยังรักที่รักอยู่
แล้วเปิดคลิปให้หน่อยดิ
ไม่เอาที่รักเปิดเลย
แบบสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
เขาพูดไม่เป็น
ที่ยังไม่พูดเดี๋ยวผมก็ตัดอย่างเงี้ย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคลิปบ้าน นะครับผมจากช่องเราเนี่ยนะครับนานมากเราเข้ามาอยู่ตั้งแต่เดือน
กุมภาปะ
กุมภาปัจจุบันเนี่ยพฤษภาโอ้โหแม่ง
จะสิ้นเดือนพฤษภาละ
เผลอๆคลิปนี้เนี่ยได้ออนช่วงเดือนหน้าเลยด้วยซ้ำมิถุนาผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่องบ้านตรงนี้เป็นห้องโถงก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวห้องทำงานผมเสร็จแล้วเนี่ยผมจะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูแต่วันนี้เนี่ยนั่งกินข้าวแล้วก็กำลังกินของหวานกับพี่เจนอยู่แหมพอถ่ายคลิปแล้วก็ไม่กินเลย
อิ่มแล้วเพิ่งกินไปเยอะแล้ว
เหรออันนี้คืออะไร
มันคืออะไรบัวลอยเผือกปะ
บัวลอยเผือกนั่งกินข้าวกับพี่เจนเสร็จก็เลยรู้สึกว่ามาถ่ายคลิปพูดคุยหน่อยละกันเขาไปนั่งดูคลิปไม่รู้ที่ยังเห็นไหมมันเป็นใน TikTok เอาคลิปเราไปลง
คลิปอะไร
ไอคลิปที่เราเคยคุยกันเรื่องความสัมพันธ์นะจำได้ไหม
โห จำไม่ได้
นานมากคลิปนั้นนานมากใน TikTok เอาไปลงกันรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนั้นน่ะเราจะคุยกันเรื่องข้อดีข้อเสียของกันและกันจำได้ปะ
อือหือ
นานมาก
ใช่
ตั้งแต่คบกันแรกๆเลยจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยก็ประมาณ2ปีเขาดูไทม์ไลน์แล้วประมาณ2ปีแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยต้องถามที่รักว่าที่รักรู้สึกว่าเขามีข้อเสียอะไรเพิ่มขึ้นหรือมีอะไรดีขึ้นจากวันนั้นไหมเอาข้อดีก่อนเอาข้อดีก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปคุยเรื่องข้อเสียนะเดี๋ยวเอาข้อดีก่อนมีไหม
<laughs> ถามว่ามีไหมเขาไม่รู้จะพูดไง เอาข้อเสียดีกว่า <laughs> ข้อเสียน่าจะพูดง่ายดี
เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> คือข้อดีไม่มีเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีแต่มันแล้วแต่มุมมอง
อ๋ออ่ะงั้นเอาข้อเสียก่อนอ่ะ
มันก็ไม่รู้ว่าเรียกเป็นข้อจำไม่ได้ด้วยว่าตอนนั้นพูดว่าอะไรว่าข้อเสีย
ตอนนั้นอารมณ์ประมาณว่าเขาเป็นคนตัดสินใจเร็ว
อือหือ
จะรักก็รักจะเลิกก็เลิกความรู้สึกประมาณนั้นตอนนั้นแล้วตอนนี้เหมือนเดิมไหม
เขาว่ามันเป็นที่อารมณ์
อ่ะฮะ
ใช่ต้องบอกว่าที่รักถ้าข้อเสียเลยอะเอาแบบรวมๆกันนะคือเป็นคนเอาแต่ใจนั่นแหละเป็นคนเอาแต่ใจถ้าไม่ได้ดั่งใจก็คือโมโห เออ
เขาไม่ได้เอาแต่ใจเลยเหรอ
ใช่
ทำไมวะทำไมเขาเป็นคนเลวขนาดนั้นอ่ะถ้าเต็ม10ความเอาแต่ใจเขากี่เปอร์เซ็นต์
เขาว่าให้เต็ม10
จริงเหรอ
สำหรับเขานะ
รอ
อืมลองถามแม่ดูดิ
เนี่ยจากคนใกล้ตัว
อืม
<laughs> เขาเหมือนแม่มากแค่ไหน
ก็เหมือนคนคนเดียวกันเลย ทั้งนิสัยหน้าตาเหมือนกันเลย
อ่ะหลักๆข้อเสียความเอาแต่ใจแล้วคือมันไม่มีท่าทีจะลดลงเลยอะตั้งแต่อยู่กับเขามา
ลดไหมไม่ที่รักเป็นคนได้ดั่งใจแล้วก็เป็นคน ทำงานหาเงินเองได้มันไม่จำเป็นต้องง้อคนอื่นก็เลยจะไม่ค่อยมองคนรอบข้างเท่าไหร่เพราะว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้ประมาณนั้น
อืม อืมอืมอืม
อย่างในเขาอ่ะเขาจะเป็นคนมองคนอื่นเป็นหลักเขาไม่ค่อยมองตัวเองคือตัวเองสามารถแบบตรงนี้คือเราเลือกไม่ได้เราไม่เอาก็ได้แต่เขาจะมองคนข้างๆมากกว่าแบบเหมือนถ้ามีข้าวอยู่จานเดียวเขาหิวแต่เขาให้ที่รักได้ประมาณนั้นอ่ะ
อืม อ่า อืมอืม
เออเขาเป็นคนแบบนั้นไง
เขาให้ยังได้
<laughs>
<laughs> อ่ะสมมติมีข้าวจานเดียวคิดว่าถ้าเราหิวด้วยกันทั้งคู่อ่ะไอ้ข้าวจานนั้นใครกิน
เขาคงให้ที่รักกินไหม
อ่ะแล้วเขาคิดว่าเขาให้ที่รักไหม
ถ้าสมมติหิวทั้งคู่ถ้าอยู่ด้วยกันเขาว่าที่รักก็แบ่งแหละ
อืมเขาอาจจะแบ่งให้ที่รักนิดนึง
ใช่ อืม ไม่มันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่แบบหมายถึงว่าเรื่องอื่นที่แบบว่าเราสามารถแบบทำได้ก็ไม่ง้อคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืมข้อเสียหลักๆคือเอาแต่ใจแล้วเรื่องใจร้อนอ่ะ
ใจร้อน
อืม
ก็มีบ้างนะแต่เขาชินแล้วเขาก็เลยเฉยๆถ้าเป็นคนอื่นอาจจะ
ทนไม่ไหวแล้ว
เอออาจจะประมาณนั้นแต่เขาเข้าใจเพราะว่าเทียบเป็นแค่แป๊บเดียวพอหายเทียบก็เป็นเหมือนเดิม
อืม อืม
เหมือนตรงนั้นไม่เคยเกิดขึ้น
เหมือนไบโพล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนั้นคือถ้าแบบ
0ถึง 100ผมวิเดียว
ถ้าสุดก็คือสุดเลยแต่แบบว่า
ขอวิเดียวพอ
ให้เวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งก็หายแค่นั้น
อืมคือที่เอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับคลิปวิดีโอที่แล้วครับผมอยากให้คู่รักหลายๆคู่รักลองจริงๆนะลองเปิดใจคุยกันหลายๆเรื่องมันช่วยจริงๆนะครับใจร้อนเอาแต่ใจอีกข้อหนึ่งคือรักเมียหัวเป่าหัวปั๊ม อันนี้คือข้อเสียมากผมพยายามแก้แล้วมัน <laughs> ข้อดีไม่มีเลยเหรอมีแต่ข้อเสียเลยเหรอ
ไม่ข้อดีก็มี
เอาหน่อยดิโชว์ผัวหน่อย
แต่เขาไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอ่ะ
<laughs> ความรับผิดชอบ
คือเราเขินใช่ที่เรามีความรับผิดชอบอยู่แล้วคือที่เราเป็นคนภาวะเป็นผู้นำก็รับผิดชอบเยอะจนกลายเป็นคนบ้างาน
อืม อืม
แบบทำงาน24 ชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้าสมมุติคนไม่เข้าใจก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าอยากจะไม่มีเวลาเลย
อืม
เราจะมีเวลาด้วยกัน
ใครโทรมาเนี่ย อ่ะต่อ
ใช่เขาที่พูดเรื่องแบบเออไม่มีเวลาใช่เพราะว่าที่รักทำงานแบบตลอดเวลาทุกวันเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันแค่กินข้าวกินข้าวเสร็จที่รักก็ไปบางทีเขานอนก่อนเขาหลับก่อนตื่นมาที่รักก็มาทำงานแล้วประมาณนั้น
วงจรชีวิตผมเป็นอย่างนี้
แต่เราอยู่บ้านเดียวกันนะแต่ไม่ค่อยได้คุยกัน
นะครับ อยู่เนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันตื่นเช้ามาเนี่ยผมก็เข้าห้องเลยทำงานเลยนะครับไม่ว่าจะถ่ายคลิปหรือว่าดูแล FiveM นะครับ Amazing City พอหิวข้าวก็จะเนี่ยเดินมาบอกเจนที่รักเขาหิวข้าวอ่ะเวฟนั่นกินนี่กินหรือบางทีก็สั่งมาพอกินเสร็จปุ๊บเข้าห้องเลย
ใช่
พอตกตอนกลางคืนบางทีผมก็อยู่ดึกเจนก็หลับก่อนผมเข้าไปถึงแฟนผมก็หลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือวงจรชีวิตผมเป็นแบบนี้เลยทำให้คนรอบตัวผมแบบอาจจะมีที่เคยน้อยใจไหม
ก็มีนะ
หรอ
เออก็มีแต่แบบว่า
ยังไงบ้าง
แต่เขาว่าเขาน้อยใจแบบขำๆอ่ะไม่ได้แบบจริงจัง
อ่า
เพราะเขาก็ไม่ได้ต้องการว่าเออมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเพราะว่าไม่รู้ดิก็อยู่ในบ้านเดียวกันก็เห็นกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อืม อือฮึ รู้แต่แม่น้อยใจจริงจังเลยครับแม่ผมลูกไม่มีเวลาให้อย่างนั้นอย่างนี้วันก่อนร้องไห้เหลือจะเชื่อ
แต่บ้านอยู่เนี่ยข้างๆกันเนี่ยแหละ
บ้านอยู่ติดกันเนี้ย
แต่ว่าเราไม่ออกจากบ้านเลย
ใช่
คือสองคนเราอยู่แต่ในบ้านแบบ
คนเดี๋ยวนี้คิดว่าบ้านนี้บ้านร้าง
ใช่ไม่ออกเลย
ตอนกลางวันก็ปิดเงียบอะไรอย่างนี้
แล้วเรานอนนอนนอนกลางช่วงกลางวันใช่ไหมแล้วเราตื่นเย็น
นะครับ ทำงานกลางคืน
ซึ่งคนอื่นนอนอะไรเงี้ย
ใช่อย่างน้อยผมก็มีข้อดีนะคุณผู้ชมแล้วผมเป็นคนมีความรับผิดชอบผมไม่รู้หรอกว่าคนอื่นมองยังไงแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้เรามีแรงเราสามารถหาเงินเราสามารถทำงานเราสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาในวัยที่เรากำลังแบบคือเราไหวอ่ะเข้าใจนึกออกไหมตัวเราไหวอยู่อะไรเงี้ยผมก็จะทำให้ครอบครัวผมเนี่ยนะครับผมรู้สึกดีแล้วก็กินดีสบายอยากกินอะไรได้กินนะครับอยากนอนที่สบายได้นอนอะไรแบบนี้ นะครับถึงเขามั่งเหอะ
พูดเลยค่ะ
<laughs> ข้อดีเอาเดี๋ยวคุยเรื่องข้อดีพี่เจนก่อนแฟนผมเป็นคนที่ตอนนี้นะ
อือฮึ
คืออดีตผมเคยพูดไว้ไงไม่รู้แต่ปัจจุบันนี้เจนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เจนเป็นคนใจเย็นมาก ใจเย็นมากผมบอกเลยผู้หญิงถ้าอยู่กับผมถ้าไม่ใช่เจนนะคือตายอ่ะโดนกูกระทืบเจนเป็นคนใจเย็นมากแล้วก็เป็นผู้ตามไม่รู้ว่า part ที่แล้วผมพูดไว้ไงนะแต่แฟนผมเป็นผู้ตามมากเป็นผู้ตามจ๋าเลยผมบอกอะไรสั่งให้ทำอะไรจะทำแบบนั้น นะครับเรื่องบัญชีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นเป็นผู้ตามเป็นเมียที่ดีใช้คำนั้นนะครับสองแฟนผมเป็นคนที่เรียบร้อย
รอเขาเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อยทำความสะอาดเดี๋ยวได้ดูคลิปรีวิวบ้านหลังนี้เนี่ยเรียบร้อยมาก เรียบร้อยยันกรงหมาเลยนะครับเรียบร้อยมากนี่คนมองว่าที่รักเป็นคนใช้กูปะเนี่ยไม่ใช่นะนี่คือเขาทำของเขาเองนะคือต้องให้ที่รักอธิบายหน่อยเวลาเห็นอะไรรกๆมันรู้สึกยังไง
ไม่รู้เหมือนกันมันบ้านเนี้ยมันเป็นบ้านเราใช่ไหมเราก็อยากให้มันแบบเรียบร้อยเราก็อยากทำ
อะไรไม่เข้าที่เข้าทางก็พยายามทำให้มันเข้าที่เข้าทาง
ทำไมเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเรียบร้อยแต่แบบเป็นคนชอบเก็บมากกว่า
เหรอ
ชอบเก็บตอนเด็กๆก็ไม่เรียบร้อยนะเหมือนเด็กๆย่าก็ยังบอกเออไม่ค่อยทำเลยแบบขี้เกียจแต่โตมามันเป็นไปเอง
เป็นคนรักผัว ไม่รู้ว่าใครมองว่าไงแต่ผมรู้ว่าเจนรักผมมากให้รักเขามากไหม
รัก
เต็ม10
เขาก็ให้10ต่อให้แบบว่าบางทีแบบว่าบางที่รักพูดอะไรที่แบบเขารู้สึกว่า น้อยใจเดี๋ยวร้องไห้เขาจะเป็นคนเส้นเออเขาเป็นบ่อยแต่แบบ
อืม <laughs> อืม
เขาก็ยังรักที่รักอยู่
อือ
ต่อให้เขารู้ว่าแบบเออบางทีที่รักอาจจะแบบไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจอะไรแต่แบบคือเหมือนทางชีวิตเนี้ย เขาแทบจะไม่คุยกับใครเลยเขาก็มีแค่ที่รักแค่คนเดียวใช่ไหมอยู่ในบ้านมันก็เลยแบบบางทีมีเหงาเงาอะไรที่เขาชอบงุ้งงิ้งใส่ที่รักอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่มีคนคุยด้วย
สลับกันผมเป็นคนที่คุยกับคนตลอดเวลา
ใช่
นะครับผมต้องดูแล FiveM ผมต้องคุยกับทีมงานผม ผมต้องคุยกับช่างตัดต่อ ผมต้องคุยกับพนักงานในบริษัทคือผมต้องคุยกับคนเยอะมากในขณะที่เจน
เขาไม่ได้คุยกับใครเลยนะ
ทั้งชีวิตเขา
เขาคุยกับหมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แค่นั้น
มีผมพูดตรงคือเหมือนมีผมคนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้คุยกับพ่อบ่อยอยู่แล้วถ้าเอาพูดความเป็นจ่ริง
ใช
ก็ไม่ค่อยได้คุยกับพ่ออะไรเงี้ยคือ
เพื่อนก็น้อยนานนานจะคุยกันทีหนึ่ง
ถ้าวันหนึ่ง เราแบบเราต้องเลิกกันเนี่ยโปรดรู้ไว้เลยว่าคนที่ผิดคือผม จริงๆนี่ผมกล้าออกใบเคมเลยถ้าวันหนึ่งที่แบบมันจะต้องแบบมีปัญหาอะไรจริงๆหรือต้องแยกทางกันเนี่ยให้เอาคลิปนี้เนี่ยเป็นไอ้นี่ไปเลย นะครับมีปัญหาคือคนที่มีปัญหาที่สุดคือผมเพราะว่าเจน ไม่มีเลยอันนี้พูดจากใจเลยนะต่อให้ไม่อยู่ต่อหน้ามันก็จะพูดแบบนี้
แต่เราไม่ค่อยทะเลาะกันนะ
อาจจะมีน้อยใจ เล็กๆน้อยๆเรื่องคำพูด
แต่แบบ แต่ว่าแต่เวลาน้อยใจคือเขาก็เงียบใช่ปะล่ะแล้วเดี๋ยวอีกสักพักมันก็หายไปเองเขาก็คุยกับที่รักเหมือนเดิมซึ่งที่รักจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาน้อยใจ
แหมล่าสุดเขาก็รู้เหอะตอนที่รักไปตลาดไง
ตอนไปตลาดตอนไหนอะ
ตอนนี้ไปตลาดเวิลด์มาร์เก็ตอ่ะเขารู้เลยที่รักน้อยใจเขาอะไรสักอย่างว่าอยู่ๆก็เงียบปกติเดินจับมือวันนั้นก็ไม่จับมือ
อ๋อ เหมือน <laughs> เออใช่
คือถ้าเดินสมมุติว่าต่างคนแตะอะ ปกติผมลงรถปุ๊บผมจับมือกันเดินเลยวันนั้นเมียผมนี่เอามือไขว้หลังเดินกูรู้เลยอันนี้คือทรงรู้เลยกูแบบเอาแล้วแต่คือผมมาเป็นคนที่แบบอาจจะแบบไม่ได้แบบอุ้ยขอโทษนะอะไรเงี้ยผมก็จะแบบเอ้ยอันนี้น่ากินนะ
ใช่ใช่ แต่ที่เราเป็นคนแบบ
กินอันนี้ไหม
ไม่ค่อยพูดขอโทษ
เอาน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมจะเป็นอย่างงี้คือตีเนียน
เออแต่ เรียกว่าไม่เคยพูดเลยมากกว่า
ตีเนียน ใช่
บางทีเขาก็แบบ
ถ้าอยากให้เขาพูดไหมขอโทษ
ถ้า ก็อยากนะถ้าที่รักรู้ว่าอันเนี้ยที่รักผิดอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ผิดน่าจะเรื่องคำพูด
เหมือนอารมณ์ประมาณวันนั้นประมาณว่าเราอุตส่าห์แบบเตรียมตัวการจะออกไปซื้อของแต่พอไปถึงที่รักหงุดหงิดอยากกลับบ้านมันไม่เชิงอยากกลับบ้านแต่แบบเหมือนไม่อยากอยู่นานเพราะว่าคนเยอะอากาศร้อนประมาณนี้เขาก็เลยรีบทำธุระให้เสร็จก็เลยได้อาหารมาแค่กล่องเดียวไม่ได้เดินอะไรเงี้ย
คือเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นคือเจนเนี่ยต้องไปส่งของและผมเนี่ยต้องไปซื้ออาหารหมาคือเราตั้งใจไปซื้ออาหารหมาด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย FiveM ประเทศผมมันมีปัญหาและไอ้คนทำประเทศผมมันโทรมามันบอกว่าพี่พีมันอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมก็ไปเหี้ยกระวนกระวายไงคือแม่งคนที่แม่งอยู่ในประเทศผมแม่งประมาณแบบ
เออ
200-300 คนอะแล้วแบบรอเราตัดสินใจคนเดียวผมก็แบบเชี่ยเอ้ยเอาไงดีวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะต้องเดินไปซื้อของเดี๋ยวจะต้องกลับมาดูแลเดี๋ยวโอ้โหแม่ง เครียดมากเลยวันนั้นอะให้ที่รักไปส่งของผมก็ไปซื้ออาหารหมาเสร็จปุ๊บพอมาถึงรถปุ๊บคือเราอะรู้ว่าแฟนเราอะแบบไม่โอเคแล้วผมก็เลยแบบยกหูโทรศัพท์คุยกับทีมงานอ่ะพี่พิมพ์แก้เรียบร้อยแล้วครับอ่ะเรียบร้อยผมก็เลยพาไปเดินตลาดพอลงรถปุ๊บกูรู้เลยเดินอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อยอันนี้คือชัดเลยท่านี้
แต่เขาก็คุยกับที่รักปกตินะ
ไออันนี้คือท่าประจำที่รักอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ
เขารู้แค่แบบ
และคือผมก็พยายามแบบพยายามง้อด้วยกันนะเดินไปใกล้ๆแล้วก็แบบใช้ไหล่สะกิดแบบว่าจับมือกันสิ
แล้วก็คุยกันนี่แต่แค่แบบไม่ได้เดินจับมือกันเออถ้าไม่จับมือเนี่ยจะแปลกเลยเพราะว่าเป็นคนที่เดินจับมือกันตลอดเวลา มันไม่เชิงโกรธหรอกอะ
คือบ้านอื่นอาจจะมีการด่าทะเลาะกันแต่ว่าบ้านผมไม่จับมือเดินไม่จับมือ
เออแล้วเราจะพูดน้อยลง
ถามคำตอบคำ
ประมาณนั้น
อะไรแบบนี้ วันนั้นได้พูดถึงเรื่องอะไรนะข้อดีใช่ไหมใจเย็นเรียบร้อยตามใจผัว
เขาเป็นคนเออก็ตามส่วนใหญ่ก็ตามใจทุกคนอะ
เหรอ <laughs> ทุกคนเลย
ไม่หมายถึงแบบเป็นคนไม่ค่อยแบบ ขัดอะไรแต่ยิ่งแบบ แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างนั้นเพราะว่าเขาใช่ตั้งแต่อันนี้คือเขาเป็นคนตามใจที่รักที่รักอยากได้อะไรทำอะไรก็ ส่วนใหญ่ให้ที่รักเป็นคนตัดสินใจมากกว่า
ข้อเสียของพี่เจนพี่เจนจะเป็นคนที่ สมมุติว่ามี choice ที่ต้องเลือก2 3 4อ่ะสมมติมี4 choice นะพี่เจนแกมี choice ในใจอยู่แล้วล่ะเขาจะมี choice ในใจนะแต่ว่าให้ผมเลือกพอผมเลือก choice ที่เขารู้สึกไม่โอเคนะเขาจะแบบเอาแล้วแต่ที่รักเลยซึ่งแล้วแต่ที่รักเนี่ยกูรู้แล้วโอเคเนี่ยไม่ใช่แล้วแต่กูแล้วแต่ว่าบางครั้งที่ผมตัดสินใจไปปุ๊บแล้วเขาบอกว่าแล้วแต่ผมแม่งจ่ายเงินไปแล้วไงนึกออกใช่ไหมในวินาทีนั้นคือเขาสั่งไปแล้วแล้วพนักงานเขาเตรียมของแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือร้านต้นไม้
อ๋อ ไอ้ในมุมร้านต้นไม้อะที่เขาเลือกไม่ได้เพราะว่าเขากลัวเลือกมาแล้วไม่สวย
มันไม่เข้ากับบ้าน
ไม่เข้ากับบ้านเขาเลยแบบถ้าเขาเป็นคนเลือกพอเอามาวางปุ๊บอ่ะถ้ามันไม่สวยเขาจะเป็นคนผิดเขาก็เลยเลือกที่รักแล้วแต่ที่รัก
Safe
เพราะว่าที่รักเป็นคนเลือกเองถ้ามันไม่โอเคก็อ่ะเขาไม่ผิดแล้ว
ใช่ อันนี้คือต้นไม้ในบ้านเนี่ยตอนนี้กลายเป็นผมเลือกส่วนพี่เจเขาจะเลือกเล็กๆมาจุกจิกเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะได้ดูในคลิปรีวิวบ้านนะครับต้นไม้ภายในบ้านนั่นแหละไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสีย 100% มองว่าเขาอาจจะกลัวว่าถ้าเรื่องมาแล้วมันไม่เข้ากลายเป็นเรื่องต้องมานั่งทะเลาะกันผัวเมียพี่เจนอาจจะกลัวแล้วก็ดักเรื่องนี้ไว้ก่อน
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าทะเลาะกันครั้งหนึ่งเนี่ยเรื่องใหญ่แล้วก็ผมเป็นคนที่พูดทุกอย่างเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเจ็บอ่ะ
ใช่
นั่นคือนิสัยผมเลยผมในใจผมอาจจะไม่พูดอยากจะพูดอย่างนั้นนะ
คือไม่ต้องแบบ
นายใจอาจจะแบบแค่นิดเดียวอะแต่แค่แบบไม่ได้กูต้องทำให้มึงเจ็บที่สุดมึงจะต้องรู้สึกผิดในการกระทำนี้อะไรอย่างนี้ผมเป็นคนแบบนั้นเลย ซึ่งแม่งคือ
ใช่เป็นคำพูดที่ดูไม่มีคำหยาบแต่แรง
ข้อเสียมาก ใช่เวลาทะเลาะกันแล้วถ้าผมพูดครั้งหนึ่งเนี่ยคือเรื่องใหญ่ตอนนี้คนดูกำลังรู้สึกแล้วโอ้ยเฮียปิมมึงอยู่กับใครได้มั่งวะเนี่ย นี่ไงครับ นี่ครับ
เหมือนแม่ไง
เหมือนกันผมกับแม่เนี่ยต่างกันแค่ผมยาวกับผมสั้น
อืม
ถ้าผมยาวหน่อยคือเหมือนแม่เลยคือคนเดียวกันเลย 100% แม่ผมจะมีความขี้น้อยใจ ขี้โมโห0 ถึง 100วิเดียวแล้วก็จาก100 ถึง 0วิเดียวเหมือนกัน แบบสมมุติว่า ปึ้งแล้วก็ยิ้มได้เลยผมเป็นคนแบบนั้นเลย ผมเป็นคนแบบนั้นเลยท่านผู้ชม
อาจจะแบบโมโหกันคนละ รูปแบบ
ใช่คนละรูปแบบ
แม่เขาจะจุกจิกเป็นผู้หญิงไงมันก็จะเรื่องทั่วไปของที่รักก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องงาน
เรื่องงานใช่เรื่องงานผมน่าจะเน้นไปทางเรื่องงาน 100% เลยแหละนะครับอะไรที่เรารู้สึกว่าสมมุติอย่างล่าสุดผมเคลมเรื่องล่าสุดให้ฟังคือมันมีปัญหาเรื่องคลิปนึงเรื่องการตัดต่อ
อืม
แล้วเรื่องนี้เราคุยกัน 2-3 ครั้งแล้ว ผมก็เลยสั่งเลย ถ้ามึงเป็นอย่างนี้อีกนะกูไม่เอามึงแล้วนะ ครับคือนึกออกไหมเรื่องบางเรื่องเราคุยกันหลายครั้งแล้วแล้วมันยังมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆอารมณ์ประมาณเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจทำงานผมบอกเลยอะถ้าเป็นอย่างนี้อีกไม่เอาแล้ว
ใช่จริงๆคือปกติที่รักคือเขาเรียกอะไรผ่อนปลนเยอะมากนะเพราะว่ายิ่งเป็นน้องเป็นคนสนิทรู้จักคือก็คุยกันแบบขำๆ
มาก ใช่
ถ้าไม่หนักจริงเขาไม่พูด
อันนี้คือหนักผมยอมรับเลยครั้งนี้หนักแล้วผมรู้สึกว่าพูดตรงเลยมันมีแฟน
อืม
คือการมีความรักเนี่ยเอาเลยเด็กจะมีความรักผมเข้าใจแต่อย่าให้มันมากระทบงานจนแบบเขี่ยงานชุยๆเพื่อที่จะ
อืม
ไปมีเวลาให้แฟนผมบอกตลอดว่าช่องเราเป็นช่องที่คนรอดูเยอะเราต้องมีความรับผิดชอบกับตัวงานที่เราทำออกไป ทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอเล่นเกมหรือว่าอะไรผมพยายามเล่นหน้าเล่นตาให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับมันแต่ในชีวิตจริงผมก็แบบนี้เหมือนนั่งคุยกับเจมเงี้ยแต่ผม5 4 3 2ปึ้งผมถ่ายคลิปผมเป็นอีกคนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องงานผมให้ความสำคัญกับเรื่องงานแบบอันดับต้นๆในชีวิตเลยนะครับอย่างล่าสุดเราเพิ่งซัดกันไปนะครับเรื่องทีมงานแต่ก็ดีขึ้นถ้าน้ำเขาด้วยไอ้เหี้ยพูดเยอะ
เจ็บคอ
ก็ถือว่าคลิปนี้ได้คุย นะ ได้คุยกันที่มีอะไรอยากคุยเขาไหม
แล้วว่าเขาดูเป็นคนงี่เง่าไหม มันก็พูดได้เขาก็ไม่ได้อะไร ไม่ลองแบบเปรียบเทียบกับผู้หญิงทั่วๆไป
งี่เง่าเหรอ
อืม แต่ถ้าในมุมตัวเขาเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบความอดทนสูงแบบสูงมากนะเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้น
ใช่ ถามว่าพี่เจมเป็นคนงี่เง่าไหม ไม่ ผมเคยเจองี่เง่ากว่านี้แล้วพองี่เง่าใส่ผมปุ๊บผมหันหลังให้
ใช่ใช่
มึงอยากงี่เง่าเหรอเอาดิ
เขาจะ
เอาไปดิ
ไม่แคร์ไม่สนไม่ง้อ
มึงอยากงี่เง่าก็อยากทำอะไรก็เรื่องของมึงชีวิตมึง
ต้องเป็นคนไม่คิดมากแล้วก็กดง่ายหายเร็ว
อยู่กับผมอยู่ยากนะเว้ยผ่มบอกอยู่กับผมอยู่ยากมากยิ่งชีวิตผมผมเป็นคนที่ทำงานแล้วแบบ
ใช ต้องเข้าใจด้วย
เวลาที่ผมทำงานปุ๊บผมเอางาน 100% นึกออกปะแต่พอผมพักปุ๊บแล้วถ้าผมอยากที่จะแบบได้เมียมาอยู่ข้างๆต้องได้วินาทีนั้นเลยนึก <laughs> ต้องแบบ
ใช่ใช่
มานั่งนี่ขออยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนั้นเลย
คือเหมือน ต้องหาคนที่พร้อมตลอดเวลา
เฮ้ยคนดูแม่งเมนแล้วโอ้ยเหี้ยผู้ชายเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คือแบบว่าคนที่อยู่กับที่รักได้ต้องเป็นคนเข้าใจด้วยนะอย่างเขาอะเขาเข้าใจเพราะว่าต่อให้ตอนนั้นที่แบบทะเลาะกันอะเขาโกรธง่ายหายเร็วเพราะ
เออ อืม อืม
ตอนที่ที่รักพูดไปแล้วแบบเออเขารู้สึกไม่ดีแต่ว่าเขารู้สึกว่าตอนนั้นที่รักอาจจะแบบโมโหเลยเผลอพูดไปมากกว่าเพราะว่าหลังจากนั้นคือเราก็รักกันเหมือนเดิมแบบมันไม่ได้แบบมาบั่นทอนให้มันแบบลดน้อยลงอะแค่มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะแล้วมันก็จะหายแค่นั้นแล้วเขาเป็นคนแบบ
อืม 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 อือฮึ ผมเป็นคนแบบนั้นเลย
โกรธง่ายแล้วก็หายเร็วแบบแป๊บเดียว
ผมเป็นคนแบบคือนั่นแหละอย่างที่บอกไปครับถ้าทะเลาะปุ๊บแล้วผมได้พูดผมจะหาคำพูดให้อีกฝั่งเจ็บที่สุดโดยที่ไม่ต้องมีคำหยาบเลยนะแบบไม่ต้องด่าแบบแต่ผมสามารถพูดให้แบบ โอ้มึงเอาไปนั่งคิดได้เลยอะอะไรอย่างเงี้ยผมแม่งสันดานไม่ดีอย่างนั้นจริงๆ
ก็ขนาดเวลาเราทะเลาะกันโกรธกันไม่เคยข้ามวัน
อืม
คือเหมือนแบบ
ไม่ได้สำหรับผมนะสำหรับครอบครัวผมนะถ้าทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างใจเย็นนิดนึงพอใจเย็นปุ๊บแล้วรีบมาคุยรีบมาแบบปรับความเข้าใจกันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะเตลิดผมเตลิดเมียผมเตลิดแม่ง
อืม
ไปเลย เพราะฉะนั้นต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมทักมาก่อนมาคุยก่อน นั่นแหละแล้วคืออีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องพร้อมด้วยนะพร้อมในการคุยด้วยไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งทักมามึนใส่ยังไม่หายโกรธด้วย
ไม่แต่บางคนก็อาจจะต้องการเวลาบางคนเขาก็แบบอยากจะเออ
ผมถึงบอกว่าแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันแต่ใน mindset ผมครอบครัวผมเราคิดกันแบบนี้ ถ้ามีปัญหาปุ๊บเราเคลียร์ไม่ได้อยากบอกคนดูไหมเรื่องความรักคู่ชีวิตคู่
มันพูดไม่ได้หรอกเพราะแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
เราก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นทุกวันนี้เรายังต้องแบบปรับตัวกันอยู่เลย
อือฮึ ก็ถือว่าเราแต่งงานกันไว
ใช่
เราคบกันเป็นแฟนกัน
ปีกว่าๆใช่
ปีกว่าๆแล้วแต่งงานเลย แต่งงานที่ครบรอบมา
ปีนี้ปีที่สาม
ปีที่ 3นะครับผมเข้าพยนะครับก็ถือว่าถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับช่วงนี้เปิดเทอมด้วยตั้งใจเรียนถึงเวลาเล่นก็เล่นถึงเวลาเรียนก็เรียนนะครับรับผิดชอบตัวเองให้รอดนะครับผมเอาแค่นี้แล้วกัน นะครับ
อันนี้คือแบบที่มาถ่ายคลิปนี้เพราะว่าเราดูแจ๊สมา
ใช่ดูพี่แจ๊ดดูพี่แจงมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมมีบางเรื่องที่ต้องคุยกับแฟนเพราะผมคิดเรื่องนี้ไว้นานมากแล้วตั้งแต่แบบคนมาส่งมาให้ดูแบบพี่เจนร้องไห้เลยแบบไอ้เหี้ยคลิปมันนานมากแล้วแต่บางคน คิดว่าผมเพิ่งถ่ายมันเอาไปลงใน
คือ
TikTok กัน
มันเป็น
เหี้ยแล้วคนกดหัวใจเป็นแสนอะไรวะเนี่ยกูดูเป็นคนเหี้ยอะไรทำให้เมียร้องไห้สัส
ก็คนร้องไห้ง่ายอ่ะง่ายแบบง่ายมากอ่ะเออมันแบบ
เมื่อกี้ยังจะร้องเลยเห็นไหม แค่นี้แหละนะครับผมชีวิตคู่ก็ปรับจูนเข้าหากันเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตกันวันอาทิตย์หรือเดือนนะครับผมมันต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรที่ไม่เข้าใจก็ปรับจูนเข้าหากันนะครับแต่ละคู่ไม่เหมือนกันหรอกนะครับคู่ผมไม่ได้เป็นแบบมาตรฐานทุกคู่แต่ว่าเอามาบอกต่อละกันนะครับผมการคุยกันเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับมันดีมากแต่ต้องเปิดใจจริงๆนะไม่ใช่มาคุยแล้วก็ไม่
เออถ้าคุยกันแล้วอีกฝ่ายหนึ่งพูดข้อเสียไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโกรธเออ
รับไม่ได้โอ้โหเรื่องใหญ่เลย
ก็ไม่ได้อีก
ทำไมอ่ะเราไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้โห
บางคนมันแบบยอมรับข้อเสียตัวเองไม่ได้
ก็ต้องดู นะครับขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ